สวัสดีค่ะ เวชไพบูณฟาร์มนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฟาร์มแพะนมนะคะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของรูปแบบทั้งวิสาหกิจ แล้วก็เป็นในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ใน product ของเรานะคะ จะเริ่มจากในส่วนของนมแพะนะคะ เป็นนมแพะแท้พาสเจอไรส์ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นนมแพะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์ค่ะ ใน product ต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของโยเกิร์ต homemade ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นโยเกิร์ตที่เราทำในรูปแบบของ homemade นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลน้อย สามเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะคะ ในส่วนของตลาด homemade นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำนมข้าวโพดนะคะ ที่ทำจากนมแพะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวใหม่นะคะที่ทำขึ้นมาจะเป็นในส่วนของชีสนมแพะนะคะ ซึ่งชีสนมแพะเราจะใช้ในส่วนของ natural producing นะคะ ก็คือเราจะไม่ใช้สารในส่วนของการสารตกตะกอนเลย เราจะใช้ในวิธีของธรรมชาติ แล้วก็เป็นโปรตีน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ที่เราสแกนออกที่เราเอ่อเขาเรียกว่าเราทำออกมานะคะ ในส่วนที่ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ ไปไกลที่สุดนะคะ ก็คือตัวของนมแพะอัดเม็ดนะคะ ซึ่งนมแพะอัดเม็ดของเรานะคะ ก็คือเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลค่ะ เราใช้ความหวานจากผลไม้ไทยนะคะ เข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับนมแพะมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญคือเราได้มาได้มาตรฐานโดนการันตีนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปที่ซาอุในงานไทเทรดค่ะ ที่ริยาดซาอุดิอาระเบียค่ะ นมแพะกินได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้กลุ่มกลุ่มหลักจะมีสองกลุ่มค่ะ ของกลุ่มลูกค้า Target Group จะมีกลุ่มเด็กนะคะ ผู้ที่แพ้นมวัว แล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่อายุ หกสิบ ขึ้นนะคะ อันนี้คือเพราะว่าในกระบวนการของนมแพะค่ะ ระบบการย่อยเขา fat จะขนาดเล็กและย่อยง่ายค่ะ อันนี้คือย่อยเร็วกว่า ปกตินมวัวใช้เวลาการย่อยสองชั่วโมง แต่นมแพะใช้เวลาการย่อย สามสิบ นาทีค่ะ จึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบการย่อยหรือว่าผู้ใหญ่ผู้สูงอายุค่ะ